ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารี ทราย สก๊อตนักอนุรักษ์อันดามัน อุทยานแห่งชาติทางทะเล อยู่ในหมู่เกาะอันดามัน และอ่าวไทย ยี่สิบสี่ แห่ง เป็นขุมทรัพย์มหาศาล ถูกอำนาจรัฐหลายฝ่าย ยึดโยงไว้ในกำมือ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ร่วมเข้าไปรุม ปล้นสมบัติชาติ ทำมาหากิน ปากเป็นมัน ทั่วถึงกัน แม้บางโอกาสมีผู้กล้าเช่น ฉลามอันดามัน จาก ปปช.กองบังคับการปราบปรามการทุจริต บุกขึ้นบกที่ อุทยานแห่งชาติอันดามัน สิมิลัน จับผิดคาหนังคาเขา พร้อมหลักฐาน ท่านอธิบดีเพิ่งตกใจตื่น จึงมีคำสั่งแค่ ย้ายหัวหน้าไปอยู่ที่ปลอดภัยไว้ก่อน ชั่วคราว สื่อทุกสายยกทัพไปลงพื้นที่ แค่วันเดียวก็เงียบหายไป เนื่องจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ทุกอย่างกลายเป็นคลื่นกระทบฝั่ง ลมพัดพากลิ่นสกปรกที่นั่นไปลงทะเลเงียบสนิท บรรดาปู่โสมเฝ้าทรัพย์ต่างกลับมายึดพื้นที่ทำกินไว้ครอบครองต่อไป ใครจะทำไม แต่นั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาสมบัติแผ่นดินตรงนั้น ท่านไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน ดลใจให้นักอนุรักษ์อิสระ ทราย สก๊อต ผู้ต่อต้านพวกบุกรุกเข้ามาทำลายสมบัติในท้องทะเลอันดามันแห่งนั้น เขาเป็นทายาทตระกูลเศรษฐีเมืองไทย แต่มาแหวกว่ายอยู่ในกระแสคลื่นกลางทะเลลึกเพื่อไม่ให้ใครมาทำลาย คอยตรวจดูปะการังใต้ทะเลที่พวกทำธุรกิจท่องเที่ยวกับข้าราชการที่เห็นแก่ได้ให้นักท่องเที่ยวบุกรุกเข้าไปในเขตหวงห้าม กระทั่งอธิบดีอรรถพลเจริญชันษา เห็นดีเห็นงามถึงความเหมาะสมจึงเชิญมาเป็นที่ปรึกษา แต่เหตุไฉนไม่ทราบได้มาถึงวันนี้ อธิบดีออกมาตำหนิกล่าวหาไม่เหมาะสมทำเกินหน้าที่ที่ปรึกษา มีคำด่าตามมามากมาย ท่านนั่นแหละไม่รู้จักหน้าที่ ดีแต่คอยเอาตัวรอดไปวันๆ ส่วนท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เฉลิมชัยศรีอ่อน มีที่ปรึกษาเป็นปู่โสมคอยเฝ้าทรัพย์ นั่งห้อมล้อม พร้อมหน้า คอยติดตามถามหา แต่เรื่องสมบัติทั้งทางบกและทางทะเล อย่าตกหล่นไปไหนเป็นอันขาด ใช่หรือไม่ สีจิ้นผิง ผู้นำจีนจึงไม่อยากมาประเทศไทย แค่คำพูดสั้นๆ วอเหมินถ่าย เอี้ยนฟู่ป้าน แปลว่าอะไร วานจีนเทาแปลให้ฟังดูมันน่าอายแค่ไหน สุคนธ์ ชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน